สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอัปเดตน้ำที่อ่างเก็บน้ำวังหิน ตำบลบุสูงอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษนะคะมาอัปเดตน้ำให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ ตอนนี้น้ำก็ยังไหลแรงอยู่นะคะ อ่างเก็บน้ำก็ยังล้นแห้งอยู่เนาะพี่น้องคะ ทางโน้นมันก็จะมีหญ้ามาคุมนะของทางโน้นก็จะเป็นวัดวารีศิลารามนะคะ ของ อำเภอวังหินนะคะตำบลวังหินอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษนะคะ นี่ก็น้ำก็ยังล้นอ่างอยู่เนาะค่ะเนาะทั้งนี้ก็ จะมี อะไรนะ มีหญ้าอะไรมาปกคลุมเนาะก็จะมองไปก็จะไม่สวยนะคะ ก่อนโอ้โหไม่มีหญ้ามาเยอะขนาดนี้ก็จะสวยมากนะคะ อ่างเก็บน้ำวังหินของเรานะคะ วันนี้ก็พาทุกคนทุกท่านมารับชมนะคะ ตอนเย็นๆนะคะ วิวก็จะสวยประมาณนี้เด้อพี่น้องค่ะ น้ำก็ยังไหลแรงอยู่นะคะทุกคน อ่างเก็บน้ำวังหิน ของเรานะคะ ก็มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะ น้ำก็จะเยอะอยู่นะคะ เพราะว่าฝนก็ตกเพิ่งจะหยุดไปได้2-3 วันนะคะ บรรยากาศดีสวยงามมากๆนะคะทุกคน เดี๋ยวจะ ให้ท่านผู้ชมรับชมวัดฝั่งทางโน้นนะคะ คนละฝั่งฟากฝั่งกันนะคะ ซูมมาให้ดูนะคะ น้ำไหลแรงมากนะคะทุกคน สวยงามนะคะ
เซียนแบงเพิ่นเมื่อวานเพิ่นได้ตัวบักใหญ่ เซียนแบงสายหลักเพิ่นเมื่อวานเพิ่นในเฟซเพิ่นว่า เพิ่นได้ตัวบักใหญ่เลย